ทุกคนครับวันนี้ผมโดนไวรัสกินคอมนะครับ แล้วก็เกือบจะโดนแฮ็กคอมไปด้วยนะครับวันนี้ ดูดิ คือจะบอกก่อนเลยนะว่าวันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ให้กับเซิร์ฟกอลลี่ครับ แล้วทีเนี้ยคือผมตื่นมาตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละ แล้วผมก็ จะโหลดโปรแกรมที่จะใช้ในการตัดต่อใช่ไหมครับ ผมก็กะว่าจะกลับมาใช้ Sony Vegas ที่ผมเคยใช้ แล้วทีเนี้ย ถามว่าตอนนั้นก็จะไม่โหลดของที่มันเป็นแบบจาก นอกเหนือจากที่เป็นของแท้แล้วแต่คือของแท้มันต้องซื้อไง ผมก็เลยคิดว่าเอองั้นเราลองโหลดแบบ crack ดูไหมอะไรเงี้ยผมก็ไปดูในคลิปนึง นะครับ ซึ่งมันก็ พอผมโหลดเนี่ยมันก็แบบ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะอยู่คอมผมแม่งมัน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 ก็ down เองแบบมันก็ shutdown แล้วมันก็เหมือนกับว่าถอดระบบถอดเขาเรียกว่าถอดการเข้าสู่ระบบของ Windows เว้ยแล้วผมอ่ะตอนนั้นตกใจมากผมก็เลยรีบถอดปลั๊กคอมออกก่อนเลยพอถอดเสร็จปุ๊บอะมันมันก็เลย มันก็เลยมันมันไม่ได้ล็อกเครื่องตอนแรกอะถ้ามันไม่ถอดจะเหมือนกับตอนที่ผมโหลดวอลสี่ครั้งนั้นอะแม่งมันล็อกเครื่องผมเลยเฮ้ยแล้วมันต้องแบบมาแก้โคตรลำบากเลยแล้วรอบเนี้ยแม่งก็เป็นอีกนะครับมาเป็นช่วงแบบ เออมาเป็นแบบ เนี่ยช่วงเนี้ยตอนตอนเนี้ยประมาณเนี่ย สี่โมงยังไม่ได้ยังไม่ได้สักอย่างเลยก็ ตอนนี้ขอชี้แจงก่อนเลยนะครับว่า อ่าวัน วันวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้รวมไปถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือยาวเลย จนกระทั่งไปถึงวันที่ อ่าวันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ด สิบสองประมาณนั้นมั้งคือผมน่าจะไม่ได้ลงคลิปยาวเลยแหละนะแต่เดี๋ยวจะพยายามหา คลิปที่ผมคิดว่าผมสามารถลงได้แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องตัดอะไรมาก นะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็คือช่วงวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งผมต้องไปประถมนิเทศของทางมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าเขามีประถมนิเทศกันซึ่งผมต้องเข้าไปในนั้นแล้วก็ เหมือนกับเป็นกิจกรรมของเขาถ้าผมไม่เข้าเนี่ยก็คือจะไม่ผ่านนะครับแล้วก็วันที่สี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องประถมนิเทศเช่นกันนะครับเป็นวันพุธ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ย ถามว่าทำไมเอาแล้ววันอื่นทำไมถึงไม่มานะครับอย่างวันเมื่อวานก็คือเมื่อวานก็ปกติไลฟ์แล้วใช่ไหมวันนี้ก็มีปัญหาอีกแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้าพรุ่งนี้นะครับเป็นวันพฤหัสเนาะก็คือผมเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นการสอบย่อยนะครับแล้วก็สามสิบเนี่ยก็สอบเหมือนกันอีกนะครับเป็นสอบย่อยเก็บคะแนนเหมือนกันนะครับแล้วก็ จนกระทั่งจนกระทั่งถึงวันที่นั่นแหละประมาณ อ่าสอง สามแล้วก็สี่เนี่ยจะเป็นช่วงที่อาจารย์เขาเริ่มติวแล้วแล้วผมก็ต้องจดแล้วก็เก็บรายละเอียดทั้งหมดเพราะว่าผมก็พยายามจะ ก็คือจะพยายามไม่ไม่ทิ้งการเรียนด้วยแล้วก็จะพยายามไม่ทิ้งตรงนี้ด้วยนะครับไม่หายแน่นอนนะครับแต่ตอนเนี้ยคือวันเนี้ยต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ลงคลิปเลยรวมไปถึงไลฟ์วันนี้นะครับเพราะว่าคือเครื่องผมไม่ไหวจริงๆนะ ผมไม่เคยเล่น Minecraft แล้วแหลกขนาดเนี้ย อันนี้พูดเลยแล้วก็ ผมบอกไว้เลยนะใครไม่ว่าจะโหลดอะไรก็แล้วแต่ผมบอกเลยอย่าไปหากดแม้กระทั่งลิงก์นะครับมี มีกระทั่งแบบว่า มีคนเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับคอมเมนต์เนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งส่งลิงก์มานะครับเหมือนพยายามจะให้กดนะแต่ผมไม่ได้กดนะครับก็ คือลบแม่งทิ้งแม่งเลยแม่งไม่รู้ว่าเป็นลิงก์อะไรนะครับผมก็ลบทิ้งแม่งเลย นะแล้วก็บล็อกผู้ใช้งานด้วยนะครับผมถือว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างอันตรายสำหรับผมนะเพราะว่า แม้กระทั่ง Gmail แล้วเนี่ยผมก็ถ้าจะรับงานจริงๆผมก็ไม่ได้รับงานผ่าน Gmail ที่เป็น Gmail YouTube หลักละผมก็จะไปใช้ Gmail บอทของผมแทนก็คือเป็น Gmail ที่อ่า ก็คือเป็น Gmail ที่เขาเรียกว่าป้องกันทุกอย่างนะก็คือจะไม่ให้มันยุ่งกับยุงแบบ YouTube เด็ดขาดเลยตอนนี้ YouTube ก็ อ่า security แบบหลายชั้นมากคือเซฟหลายชั้นมากแบบ ไม่รู้จะเซฟยังไงแล้วแหละนะแล้วก็ตอนนี้ Windows เกิดปัญหาก็คือ Windows เนี่ย security แค่ชั้นเดียวแล้วมันเกิดปัญหาการเจาะข้อมูลแบบเข้าไปง่ายๆเลยผมก็เลยต้องมาแก้ไขนะครับแล้วก็วันนี้คือจะล้างเครื่องแน่นอนมันต้องล้างเครื่องแบบนานนะครับยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆที่ วันนี้จะไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะส่วนงานอะไรยังไงก็ ก็เดี๋ยวจะเริ่มมีการรับงานแล้วนะครับเผื่อใครที่สนใจนะครับก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกันก็อาจจะมีอีเมลให้ไปติดต่อนะครับแต่ไม่ใช่เมลนี้แน่นอนนะครับก็จะแยกกันเลย นะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะตอนนี้ก็ไว้ใจไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับแล้วก็อย่างที่อยากจะเตือนทุกคนเลยนะครับเรื่องของ การโหลดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าลิงก์เนี่ยลิงก์ก็ต้องระวังนะครับเข้าลิงก์เนี่ยก็อย่ากดลิงก์มั่วซั่วนะครับมันเจาะง่ายๆเลยนะข้อมูลเนี่ยหรือแม้กระทั่งการโหลดนะครับบางทีเราคิดว่าเออเราโหลดเกมเถื่อนก็ได้เราโหลดโปรแกรมเถื่อนก็ได้ มันได้นะครับถ้ามันไม่มีไวรัสหรือมันไม่มี อ่าอะไรที่มันโจมตีในส่วนของ Windows เราเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามันไม่เจาะข้อมูลเราก็ไม่ต้องห่วงแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไว้ใจมันไม่ค่อยได้หรอกนะครับเพราะว่ามันจะกินในระยะที่ค่อนข้างยาวนะครับอย่างอันเนี้ย ของผมเนี่ยมันเริ่มแปลกๆตั้งแต่อันนี้ละมันขึ้นนะครับมันขึ้น อี อี เนี่ย เนี่ย อี อี แล้วผมอะผมอะเปิดตำแหน่ง เปิดตำแหน่งของแฟ้มแม่งเปิดไม่เจอเว้ยแล้วผมก็รู้แล้วถ้าเปิดไม่เจอเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไวรัสแน่นอนนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องสืบอะไรมากเลย นะ แล้วก็ตอนแรกมันขึ้น Z ก่อนเสร็จมันขึ้น อี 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 เสร็จมา บี บี ผมก็เลยแบบเออแม่งไม่ใช่แล้วว่ะแม่งมันกินแล้วแหละมันไม่ใช่ละแต่ดีตรงที่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ปุ๊บผมมารีบถอดปลั๊กเลยพอผมถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บอะมันเหมือนกับว่ามันยังไม่ทำระบบที่สมบูรณ์แบบผมโหลดตัว Sony Vegas ของช่องหนึ่ง ตอนแรกผมอาจจะคอมเมนต์แบบแบบเตือนทุกคนอะเตือนแบบว่าเอออย่าไปโหลดนะนู่นนี่เพราะว่ามันเป็นแบบอ่าคือผมอะก็รู้แล้วแหละนะว่าตั้งแต่แบบตั้งแต่ ซี เอ็ม ดี แล้วที่แบบว่าอ่าให้ทำการแบบยืนยันให้มันสามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะรันด้วย ซี เอ็ม ดี อย่างเงี้ยผมก็มองแบบถึงความไม่ปลอดภัยแล้วแม่ง แต่ ไปเจออีกอันนึงมันมีหลายแบบมากแล้วผมไปเจออีกอันนึงของอีกช่องนึงที่มันเป็นแบบให้เข้าจาก อ่าไฟล์ที่จะเป็นไฟล์โหลดใน Google Gmail ของเขานั่นแหละนะเออมันก็จะมีแบบมีไฟล์ใน Gmail เขาให้เราไปโหลดใช่ไหมแต่ Gmail จะมีการเตือนนะครับมีการเตือนว่าเออเนี่ยอย่าไปกดถ้าแบบว่าคือเหมือนกับเป็นการเตือนแบบเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยแค่กดโหลดนิดเดียวนะแค่แบบแค่แบบหนึ่งเมกแค่นั้นเองอะคอมแม่ง คอมแม่งเตรียมเลยไว้แบบว่าแบบเตรียมแบบเหมือนเหมือนแบบถอด Account ทุกอย่างในระบบ Windows ที่ผมสมัครผมจะเวลาผมทำงานอะไรเงี้ยผมจะเข้า OneDrive ในคอมใช่ไหมแล้วก็ใช้อ่า back อ่า Account บัญชี Windows นั่นแหละในการเข้านะครับแม่งมันถอดทุกอย่างหมดเลยแล้วสิ่งที่ผมตกใจก็คือ กลัวในเรื่องของอ่า บัญชี Account Gmail นะครับรวมไปรวมกระทั่งถึงเกมทุกอย่างเลยผมกลัวมันจะเจาะหมดแล้วแบบ เออก็เลยมาฝากทุกคนนะครับวันนี้ฝากไว้จริงๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะล้างเครื่องแล้วแหละนะก็ ไม่มีอะไรมากตอนนี้ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับไม่มีอะไรเสียหายเนาะ ก็สิ่งที่มาเล่านะครับไม่ได้บอกถึงความโง่ของตัวเองนะครับแต่คือบอกถึงความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็เพื่อเป็นการเตือนไม่ให้คนอื่นเนี่ยที่ไม่รู้นะครับเหมือนเราเนี่ยไปทำอะไรมันผิดพลาดนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันแอดมินก็จะเห็นผมเข้าออกนั่นแหละนะเห็นแบบยืนค้างยืนนิ่งหรือไม่ก็น่าจะเห็นแบบไม่ทำอะไรในเกมเลยนั่นแหละคือปัญหามันเกิดจากผม เนี่ยผิดพลาดเองแล้วก็ เนี่ยค้างแล้วผมมาผิดพลาดเนี่ยรอบนี้คือครั้งที่สองแล้วนะครั้งที่สองแล้วที่ผมผิดพลาด นะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันพยายามต้อง save ตัวเองตอนนี้คือโลกของเรานะครับมันหากินแบบแปลกๆเนาะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับการป้องกันการ save พวกมิจฉาชีพนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกวันนี้ก็ ก็มีนะครับที่ผมเคยเจอมาแบบว่า เมื่อเมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วกันนะครับโทรมาหาผมเลยผมนอนอยู่ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงโทรมาหานะครับ เหมือนกับพูดถึงเรื่องเงินกู้อะไรเงี้ยเรื่องการแบบว่าเออปล่อยดอกอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแบบมีการนู่นนี่ผมฟังแค่แบบไม่กี่ครั้งพูดถึงแค่เงินกู้ผมตัดสายแม่งเลย ผมตัดสายทิ้งเลยแล้วผมก็แบบ ก็เนี่ยแหละคือคือต้องการจะบอกว่าทุกวันเนี่ยโลกเรามันอันตรายนะครับยิ่งโลกของไซเบอร์โซเชียลทุกอย่างมันอันตรายหมดฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีๆนะครับไม่ว่าการเข้าเว็บก็แต่นะครับก็ต้องระวังทุกวันเนี่ยโหลดไฟล์ภาพอะแค่โหลดไฟล์ภาพอย่างเงี้ยผมก็ยังระแวงเลยแบบว่าเอ้ยถ้าโหลดมาไม่จะแถมไวรัสให้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ก็ฝากไว้ที่แล้วกันนะครับก็วันนี้ถือว่าผมยังโชคดีที่ถอดปลั๊กทันไงไม่มีอะไรเสียหายนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยคลิปที่ผมเคยทำไว้เดี๋ยวก็จะเอามาลงให้กันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการชดเชยแล้วก็ทดแทนให้สำหรับในวันนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับยังไงเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆนะถ้าเกิดว่าภายในอาทิตย์เนี่ยจนกระทั่งถึงวันที่สิบกว่าๆเลยถ้าผมไม่ได้ลงคลิปจริงๆนะตอนนี้คือกังวลเหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆเนี่ย YouTube มันจะอ่า มันจะแบบยังไงอ่ะมันจะมีส่งผลต่อคลิปตัวเองไหมอะไรเงี้ยเพราะมันอาจจะแบบปิดการมองเห็นให้กับคนสาธารณะอะไรเงี้ยก็กังวลอยู่เหมือนกันก็จะพยายามลงคลิปให้มัน บ่อยๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้ลงแบบเล่นเกมในช่วงนี้นะ อาจจะลงอย่างอื่นอะไรเงี้ย ถ้าลงอย่างเล่นเกมก็อาจจะเป็นในโทรศัพท์ประมาณนั้นนะครับ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะครับ คือก็หายจริงๆนะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย ไปเจอกัน